เกี่ยวกับนโยบายและจุดยืนบางเรื่องของพรรค และคุณสมบัติของคนที่พรรคให้ลงเลือกตั้ง เขาไม่ต้องยาก็โกหก นโยบายหลายอย่างก็น่ากลัวเป็นอันตรายต่อประเทศ เรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ไม่ยอมลดเพดาน ตอนนี้จะเรียกว่าหมาหัวเน่าก็คงไม่ผิด